สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการส่งการยิงนะครับผมก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องนั้นเดี๋ยวเรามาดู Inbox ก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับได้ลง League Match Up นะครับก็ได้ perk มา 25 perk นะฮะ วิธีการเคลม perk แบบนี้ครับผม เข้าไปตรงนี้นะครับผม League Match Up Point นี่นะครับ เสร็จแล้วเราไปเลือกตรงนี้ครับผม นะครับ Claim Perk Voucher Reward นะครับตรงนี้นะฮะ นี่เขาก็จะใช้ perk 50 นะครับในการแลกนี้นะ แล้วก็กดเข้ามานะครับ ปึ๊บเสร็จแล้วเราก็ได้ perk นะครับมาอัปเดต ในเรื่องของทีมของเรานะครับผม อย่างของพี่นะครับ ก็มาดูตรงนี้ครับมาดูตรง perk ตรงนี้ฮะ ตรงนี้นะครับ 60,000 นะครับผมอันนี้ 60,000 นะฮะ ก็พอดีกับตัวนี้พอดีเลยนะฮะ perk ตรงนี้เรา ก็กดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น up overall ให้นะฮะ ยิ่งตรงนี้ ค่ายิ่งสูงนะฮะ ยิ่งใช้ perk เยอะนะครับแต่ว่าสุดท้ายเรา ก็ตันแล้วตรงนี้นะฮะ overall ตอนนี้ล่าสุดก็คืออยู่ที่194 แล้วนะครับเมื่อกี้193เนาะเดี๋ยวเรามาใช้ปุ่มนะครับด้วยการลงตรงนี้ครับสนามซ้อมของเราอันนี้ถือว่าเป็นสนามซ้อมแล้วกันเพราะว่าเป็นบอทที่ไม่ค่อยเก่งนะเข้ามาตรงนี้นะครับแล้วเราก็เลือกตรงนี้ครับตัวนี้ก็เอาไว้ใช้ซ้อมนะครับเวลาที่เราอยากจะฝึกนะครับ ฝึกลองเล่นลองส่งลองยิงอะไรเงี้ยเราก็เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับสามารถเล่นได้ตลอดเลยนะครับถ้าเรามีสายฟ้านะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูปุ่มตรงนี้ก่อนครับในเรื่องของจอยสติ๊กไม่น่าจะมีปัญหานะ คิดว่าทุกคนน่าจะควบคุมจอยได้นะครับมีไปหน้ามาหลังซ้ายขวาอะไรอย่างนี้นะฮะทีนี้เรามาดูปุ่มนี้ฮะปุ่ม pass ปุ่มนี้นะครับผมปุ่ม pass นี้นะครับมีทั้งส่งสั้นนะครับเมื่อกี้กด1ก็คือกดทิศทางนะครับแล้วก็2ก็คือกดปุ่ม pass นะครับนี่ครับ นี่ถ้าเราจะส่งขวานะฮะแล้วก็มีอีกวิธีก็คือการจิ้มนะฮะสมมุติจิ้มนะครับ จิ้มไปนะครับกดไปที่ตัวนักเตะเลยก็ได้นะครับนี่ เราถ้าเราไม่กดทิศทางนะฮะเรากดที่ตัวนักเตะก็ได้นะครับนี่ครับ กดไปที่ตัวนักเตะนะฮะอันนี้ก็คือ วิธีการจิ้มแล้วก็วิธีการกดนะครับผมทีนี้การส่งยาวบ้างเดี๋ยวจะให้ส่งยาวดูครับ จากด้านขวาไปด้านซ้ายนะฮะเดี๋ยวเราจะใช้ปุ่มก่อนนะฮะ นี่ฮะ ก็มีส่งยาวได้เหมือนกันนะฮะ อ่ะ วิธีก็คือกดตัวปุ่มสีฟ้าตัวนี้นะฮะเดี๋ยว ตรงนี้นะครับกดแล้วก็ยกขึ้นนะฮะมันก็เหมือนกับการเตะ โด่งนั่นเองนะฮะนะครับ กดค้างไว้แล้วก็ ปล่อยนะฮะ <laughs> แรงไปนิดนึงนะฮะ ประมาณนี้ ก็ไม่ต้องแรงมากนะฮะ ความแรงขึ้นอยู่กับตัวนักเตะที่เราจะส่งให้นะฮะทีนี้ เรามาเรียนรู้ในเรื่องของปุ่มสีเหลืองครับเขาเรียกว่าปุ่มทอสนะฮะมันเหมือนกับการส่งไปข้างหน้านิดนึงเขาเรียกว่าส่งตามช่องแล้วกันตรงนี้ส่งตามช่องนะฮะ เนี่ยก็จะมีตัวที่เพื่อนวิ่งมารับบอลนะฮะส่งตามช่องถ้าจะจิ้มก็จิ้มประมาณนี้ฮะ จิ้มไปที่ช่องนั้นเลยนะฮะ ก็เหมือนกับใช้ปุ่มสีเหลืองไปเมื่อกี้ถ้าเราอยากจะส่งไปให้เพื่อนไกลๆนะฮะเราก็แค่กดตรงนี้ฮะ นี่เลยฮะเพื่อนก็จะวิ่งไปนะครับ คล้ายๆปุ่มส่งเมื่อกี้แหละแต่แค่มันสามารถส่งโด่งได้นะฮะเพื่อนก็จะวิ่งไป ตำแหน่งที่ว่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปุ่มยิงตรงนี้นะฮะสามารถยิงได้หลากหลายวิธีนะฮะ อันดับแรกยิงธรรมดาก็ยิงแบบนี้เลยครับก็กดค้างไว้แล้วก็ปล่อยนะฮะวิธีที่2ในการยิงก็คือการ ใช้นิ้วนะครับเลื่อน เมื่อกี้นี่ครับใช้นิ้วเลื่อนแบบนี้ครับเป็นการยิงเหมือนกันนะฮะ แม้กระทั่งลูกเตะมุมนะครับเราก็สามารถที่จะกดได้เหมือนกัน นะฮะหลุดแล้ว นะครับชิปเข้าไปครับผม ประมาณนี้ฮะ ก็จะเป็นการยิงแบบเหนือๆนะฮะของเกมนี้นะฮะ ความเป็นจริงแล้วค่อนข้างฝึกยากนิดนึงนะฮะเพราะว่าการที่เจอกับผู้เล่นเนี่ยผู้รักษาประตูเนี่ยเขาไม่ได้ยืนให้เรา ชิปข้ามหัวง่ายๆแบบนี้นะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะมันแบบ เสี้ยววินาทีอ่ะที่เราจะตัดสินใจว่าจะยิงแบบ ชิปไหมหรือว่าเราจะยิงแรงๆเลยส่วนใหญ่ก็จะเลือกที่จะยิงแรงเลยนะแต่ว่าถ้าเราสามารถที่จะเลือกใช้ลูกชิปได้เนี่ยมันก็มีโอกาสในการยิงเข้าเหมือนกันนะฮะถ้าผู้เล่นอีกฝั่ง เลือกที่ใช้เนี่ยครับผู้รักษาประตูวิ่ง ออกมาประมาณนี้ฮะ เราสามารถที่จะชิป ได้ทันนะฮะก็เป็นประตูไปนะครับผมบางทีถ้ายิงแรงเนี่ยมันอาจจะติดผู้รักษาประตูที่ออกมาปิดมุมก็ได้นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึงนะฮะที่เทพๆเขาชอบใช้กันก็คือในเรื่องของการโยนยาวนะฮะนี่ก็เป็นการฝึกโยนยาวครับจากหลังไปหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้ฮะ สำหรับการตั้งรับนะครับเดี๋ยวเราจะให้ดูวิธีนะครับเราก็กดปุ่ม Spring Tackle นะครับตุ่ม ปุ่มตรงนี้นะฮะ spring tackle นี่นะฮะเป็นการตั้งรับนะครับผมเวลาที่เราจะเปลี่ยนคน tackle นะครับ เราก็สามารถกดปุ่มสวิตช์เนี่ยนะครับ เลือกคน tackle ให้ใกล้บอลมากที่สุดนะครับผมทีนี้มันก็จะมีวิธีการ tackle 2คนนะฮะเนี่ยครับตรงปุ่มนี้ครับก็สามารถเลือกไล่บอล2คนพร้อมกันได้เลยนะฮะไล่บอลพร้อมกัน2คนเลยฮะแล้วก็สวิตช์ได้นะครับนี่ครับทีนี้ก็จะมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือแบบว่าการสกัดบอลเลย ก็คือการสไลด์เลยนะครับเล็งจังหวะดีๆนะฮะแล้วก็กดปุ่มสไลด์เข้าไปครับพรวดนี่นะครับสไลด์ครับผมนี่ประมาณนี้ฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวจะจัดทำคลิปดีๆ มาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ